อารมณ์ไม่ดีเลยคราวนี้
เป็นยังไงบ้างครับพี่ไม่ได้แชมป์ในรอบ 58 ปีในบ้านของตัวเอง
โอ้โห สั้นๆเลยตูนมึงถามมาได้ยังไงเนี่ยฮะกูดีใจมั้งมึงเป็นคนไทยเขาเนี่ยโอ้โห ตาย ประโยคแรก โอ้โห เหมือนอารมณ์ที่แบบมึงเคยเห็นไอ้นี่ป่ะนักข่าวที่แบบไปถามคนที่อยู่ในงานศพว่ารู้สึกยังไงอ่ะเข้าใจป่ะอยากให้ถามใหม่มากเลยอ่ะกูหงิดมากเลยกูขอบวกมึงก่อนได้ป่ะตูนโอ้โหอารมณ์ไม่ได้เลย
สองลูกแรกมายังเหลือสามลูก
3 ลูกที่เหลือมายังไงคือพยายามจะหาคำตอบนะว่าอะไรคือแก่นสำคัญที่ทำให้เราไม่ได้แชมป์ซึ่งมันก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นเว้ยอันนี้พูดจากความรู้สึกนะแล้วก็ที่อยู่กับฟุตบอลไทยมาน่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วแหละที่ได้ทำนะครับสำหรับการเป็นนักข่าวกีฬามันแย่มากนะเว้ยที่เราคาบ้านในเกมเนี้ยที่มันเป็นโอกาสที่ดีมากบอลที่นำ 2-0 แล้วคุณรักษาสกอร์ไม่ได้เนี่ยคุณโทษใครไม่ได้เลยโอเคมันมีหลายองค์ประกอบซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกมาได้เมื่อเกมมันจบเช่นกรรมการแม่งเป่ามากเลยซึ่งจริงๆมันก็เป่าไม่ดีจริงถ้ามึงเป่าแบบนี้แล้วกูเป็นนักบอลกูต่อยหน้ามึงแน่ยอมโดนแบนมึงเป่ามากไอ้กรรมการคนนี้คือมันไม่ต้องเข้าข้างไทยหรอกแต่จังหวะในการปะทะเนี่ยเราก็อัดเขาเขาก็อัดเราแต่ส่วนใหญ่เวียดนามสไตล์มันชัดอยู่แล้วว่ามันเข้าไม่ค่อยเอาบอลเท่าไหร่มันก็มีลูกหนักลูกแถมอะเหลืองแม่งก็ไม่ให้แม่งไปให้เหลืองคือน่าจะเหลืองแรกอะน่าจะในช่วงไอ้ก่อนหมดเวลา90นาทีมั้งคือที่เหลือแม่งก็ไม่ค่อยมีอะแล้วก็ไปให้อีกทีก็เริ่มเป็นช่วงต่อเวลาแล้วโดยรวมคือจังหวะในการปะทะมันทำให้เวียดนามยิ่งเล่นยิ่งได้ใจเพราะว่าถ้ามีเหลืองติดหลายๆคนเนี่ยไอ้พวกตัวที่กล้าเข้าบอลเนี่ยมันจะไม่กล้าแล้วคราวนี้พอมันไม่กล้าเข้าอ่ะมันก็มีพื้นที่ให้เราเล่นง่ายกว่าเดิมเพราะเรานำ 2-0 เนี่ยมันสบายแล้วแต่ว่ามุมนึงเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเสีย2ลูกเร็วมากแต่ตอนออกสตาร์ทช่วงครึ่งหลังผมคงไม่พูดถึง2ประตูแรกนะเพราะอันนั้นเนี่ยมันเป็นความยอดเยี่ยมครึ่งแรกมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่าถ้าเราเล่นด้วยพละกำลังที่มันเท่าเทียมกันอ่ะเอาแบบต่างคนต่างเตรียมทีมมาเลยอ่ะผมบอกเลยว่าเอาแค่ชุดนี้นะชุดนี้เจอกันอีกรอบนึงถ้าเตรียมทีมเท่าๆกันผมว่าเวียดนามไม่กินเราผมไม่เชื่ออย่างนั้นเด็กไม่ได้กลัวเขาก็ไม่ได้กลัวเราเราก็ไม่ได้กลัวเขาไม่ใช่ว่าเขากลัวเราเลยนะก่อนเกมผมคิดว่าเวียดนามแม่งกลัวเราอันนี้ต้องให้เครดิตเขาเฮ้ยเขาเล่นแม่งไม่กลัวเราเว้ยแล้วมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นคือ 2-0 เว้ยที่มาที่เราได้เพราะถ้าเกิดเวียดนามรับอ่ะเราก็อาจจะไม่มีพื้นที่ในการเจาะแต่พอเวียดนามมันกล้าแลกกับเราเรามีพื้นที่ในการเล่นมันก็ง่ายทั้งคู่แหละอยู่ที่ว่าใครคมกว่าคราวนี้เราหนักกว่าเราหลากหลายกว่าอย่างฟรีคิกเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าความอึดอัดทุกเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีมิกยศกรบุรพาเนี่ยช่วยปลดล็อกมาหลายเกมแล้วโดยเฉพาะฟรีคิกฉะนั้นเนี่ยมันกินบุญเก่ามันจะหมดแล้วมิกอ่ะมันช่วยเต็มที่แล้วจนวันนี้ร่างกายมันค่อย drop แล้วเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเปลี่ยนก็ไม่รู้จะเอาใครลงไปแทนเพราะว่าเอาตรงๆก็ไม่กล้าใช้กันเนื่องจากอะไรมันยังมีพื้นที่เปลี่ยนให้กับโควต้าตัวอื่นที่เป็นปีกหรือว่าตรงกลางซึ่งต้องไปแทนพวกคณะ เสกสรรแล้วก็สิทธาอีกหนึ่งจุดที่ผมจะบอกเลยคือพอมันยุบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับมานั่งตั้งคำถามกันใหม่ว่าไอ้ยุบแบบนี้มันต้องไปแก้เรื่องอะไรบ้างซึ่งคนก็จะบอกว่าโอ้โห น่าจะต้องไปแก้เรื่องของโปรแกรมลีกแล้วหยุดไปเลยซีเกมนะครับผมก็ไม่เห็นด้วยนะผมว่าเวเนี่ยเราทำไปเถอะนะอินโดมันก็ตกรอบถูกปะล่ะมันเป็นแชมป์เก่ามันก็ตกรอบด้วยวิธีเนี้ยส่วนเวียดนามก็ทำแบบนี้เรื่องของเขาครับเขาจะเป็นแชมป์อาเซียนด้วยวิธีการอย่างนี้ไม่เป็นไรเป้าหมายเราคืออะไรเราชนะมันด้วยมันหยุดลีกแหละกูจะชนะแบบนี้ซึ่งจริงๆเกือบทำได้แล้วเพียงแค่ว่าคุณไม่ละเอียดกันเอง2ประตูที่คุณเสียคนอาจจะไปโทษสรวัตรโพสมันว่ามีส่วนไม่นิ่งโอเคมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่นิ่งถูกไหมที่เสียทั้งจุดโทษหรือแม้แต่ ลูกที่2ที่จริงๆควรจะไม่โดนตีเสมอด้วยเพราะว่าเราต้องได้ฟาวล์แม่งก็ไม่ให้ นึกออกว่าก็กลายเป็นว่าเราก็โดนตีเสมอโดยที่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เวียดนามจ่ายแม่งมาแล้วเพราะมันได้แบบ2ลูกติดๆแต่ที่เหลือเนี่ยหลังจากนั้นสรวัตรแม่งก็ช่วยชิบหายแล้วนะใครจะไปด่าสรวัตรโพสมันเนี่ยผมว่ากองหลังก็ต้องโดนแต่ละลูกการประกบตัวกองกลางที่ถอยลงมาเล่นการยืนตำแหน่งการสื่อสารไม่ได้เลยครับเพียงแค่เวียดนามมันยิงไม่เข้าชนเสาบ้างยิงใกล้ๆจ่อๆตรงตัวติดเซฟปัดแบบปาฏิหาริย์ไม่งั้นมาไม่ถึงต่อเวลาฉะนั้นตัดส่วนกองหลังเนี่ยการเสียชนภัทรบัวพันธ์ผมไม่ได้มองว่าพิชิตชัยลงมาแล้วไม่ดีเราเห็นว่ามันโอเคมันแทนกันได้นะครับแต่ว่ามันเสียโควต้าเปลี่ยนฟรีๆไป1คนที่มันควรจะเปลี่ยนแท็กติกอันนั้นนะคือหน้างานอย่างแรกที่ผมว่าไม่ต้องบอกว่าเห็นใจโค้ชวังนะเพราะนำ 2-0 เนี่ย คุณแพ้ 2-3 ยังไงโค้ชวังต้องโดนวิจารณ์อยู่แล้วว่าจุดสำคัญที่เปราะบางที่สุดในมุมผมนะสำหรับพี่วังคือพี่วังเลือกเปลี่ยนทีเดียว3ตัวตอนที่กะจะซื้อช่วงสำคัญคือเอาสิทธาเอาคคณะและเอาเสกสรรออกซึ่งตรงนั้นน่ะไม่รู้ว่าใจร้อนไปไหมทั้งที่จริงๆเนี่ยเรารู้ครับว่าสภาพใครหมดสิทธาออกได้เลยครับถ้าจะเปลี่ยน2ใน3คนนะหรือว่า1ใน3คนเนี่ยสิทธาออกได้เลยอันนี้โอเคเพราะสิทธาเนี่ยผมเห็นว่ายืนแบบเท้าสะเอวตั้งแต่ก่อนนาที70แล้วไม่ใช่ว่าน้องมันไม่มีแรงนะหมายถึงว่าไม่ฟิตอะไรเงี้ยคือมันเล่นมาต่อเนื่องตลอดแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้มีเกมแบบชัดเจนกับท่าเรืออยู่กับท่าเรือก็ไม่ลงเล่นเลยก็มาเล่นกับทีมชาตินี่แหละฉะนั้นมันต้องมีคนที่คอยแบบเปลี่ยนแทนเขาด้วยในช่วงก่อนหน้านี้พอมันใช้ติดๆปุ๊บอะยังไงมันก็ไม่รอดแต่ว่าพอเปลี่ยนเอาคณะกับเสกสรรออกด้วยผมบอกเลยว่ามันขาดตัวที่เด็ดที่ขาดที่จะขู่เวียดนามได้บ้างคือตัวพวกนี้มันอาจจะเรี่ยวแรงถดถอยลงไปจริงแต่จังหวะให้บอลหรือจังหวะที่มันจะมีลูกแบบพิสดารเหมือนที่เราเคยเห็นเสกสรรยิงให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในแมตช์สิงคโปร์ใช่ไหมหรือว่าเกมสำคัญหลายเกมที่ชนะไต้หวันในยุคอิชิหรือแม้แต่คณะที่ยิงให้เราเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียในเกมกับมาเลเซียพอเปลี่ยนออกหมดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราแกว่งเลยนะคือก่อนหน้าที่จะเปลี่ยน3คนนี้ออกอะเราก็แกว่งชิบหายแล้วหลังจากโดน 2-2 อะเราแกว่งประมาณเกือบ20นาทีแล้วพอเปลี่ยน3คนนี้ออกอีกเกมที่มันจะดึงกลับมาก่อนอะมันดึงไม่ได้อันนี้ผมว่าคือความพลาดพี่วังที่เปลี่ยนทีเดียว3คนแล้วพอดึงไม่ได้ปุ๊บเรามาดีอีกทีนึงคือช่วงปลายๆก่อนจะจบ90นาทีอะซึ่งเกมแม่งหายไปนานมากครับตรงนั้นแหละผมว่าคือความผิดพลาด ของพี่วังในมุมผมนะแล้วมันก็เป็นต้นตอที่ทำให้เราซื้อเอา3ตัวที่ลงไปตรงนั้นเนี่ยมันมาคึกแต่กว่ามันจะคึกอ่ะมันใช้เวลาเพราะว่าเชฟเกมรับมันแกว่งหมดแล้วครับกลางกับหลังเนี่ยมันเก็บบอลไม่ได้มันได้แค่สกัดทิ้งพอมันสกัดทิ้งเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเตะขึ้นไปเนี่ยเพื่อนเล่นได้ไหมถ้าออกก็ออกก็จบไปถ้าเกิดเตะขึ้นไปแล้วบอลไม่ออกบางทีก็ลุ้นเอา 50-50 เราเก็บได้บ้างเวียดนามเก็บได้บ้างอันนี้เป็นปัญหาส่วนทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเราก็ต้องยอมว่าลูกที่เขาบดเราอ่ะฝั่งของคิมซังซิกมันก็เห็นว่าเฮ้ยเราก็ไม่ค่อยโอเคละเล่นแล้วอาการมันออกโดยเฉพาะ แบ็คเนี่ยผมว่าวันนี้แบ็คเราเกมรับมีความพยายามแต่ว่าเกมรุกเนี่ย มันมีจังหวะ อยู่ในพื้นที่สำคัญแม้แต่กองกลางตัวรับด้วยเราตัดได้เราเก็บได้แต่จังหวะที่ต้องจ่ายแบบสุดท้ายครับจ่ายสุดท้ายเพื่อที่จะไปเล่นต่อที่เรียกว่า key pass จ่ายปุ๊บแล้วเสร็จแล้วค่อยผ่านเข้าในหรือจะทำอะไรก็ตาม เราจ่ายพลาดง่ายมากครับแล้วเราพลาดบ่อยพอเราพลาดบ่อยปุ๊บเวียดนามก็ตัดแล้วโต้ เราก็ต้องถอยแล้วมาเล่นเกมรับซึ่ง แม่งเสียพลังงานไปอีก มันเลยกลายเป็นฟุตบอลเรากดเขาไม่อยู่ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความผิดพลาดที่เราต้องโทษตัวเองครับทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็นักฟุตบอลพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะครอบครองบอลไว้ได้เอง ทั้งที่จริงๆทุกอย่างมันอยู่ในมือคนหมดแล้วก็ไม่อยากบอกว่าเป็นประสบการณ์นะคือคำว่าอาเซียนสุดท้ายมันยังคือศักดิ์ศรีเว้ยไม่มีใครทนได้ปะเราเองบอกเลยว่าเฮ้ยเรารับได้นะครับแพ้ก็คือแพ้แต่แพ้เงี้ยไม่น่าเสียดายแพ้เงี้ยคือโดนขาดอะดีกว่าแล้วก็เราเชื่อมั่นอะในมุมผมอะว่าเฮ้ยเรามาแน่แล้วเรามาจริงๆครับแต่พอเราเก็บ ช่วงเวลาสำคัญตรงนั้นไม่ได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องไปพิจารณาแล้วว่า เราจะมาคุยอะไรกันต่อเพื่อแก้ปัญหากับแผลของทีมชุดนี้ทีมรุ่นอายุไม่เกิน23ปีนะแม่งเหมือนจุดกึ่งกลางระหว่างความพร้อมกับความไม่พร้อมอะเป็นอย่างนี้ทุกชุดแล้วคุณคิดดูนะเราทำแบบนี้แม่งมีครั้งเดียวเว้ยแต่อยู่23ที่ไม่ได้เก็บตัวแล้วแม่งรอดคือยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะแม่งรอดแบบโดนด่าชิบหายเลยตอนนั้นอะแล้วสุดท้ายโค้ชก็โดนบทแต่ได้แชมป์นะแต่เล่นคือแบบรู้ตัวเองอะกูไม่แลกกูไม่อะไรกูเอาผลไว้ก่อนเพราะนี่ไงครับมันเป็นสภาพนี้ไปแลกก็ไม่ได้นะครับแรงมันก็ไม่ถึง ยุคพี่โก้ตอนนั้นก็มีการหยุดลีกให้ถึงได้มีการเก็บตัวฝึกซ้อมกันนักกีฬาก็ไม่ทรุดไม่โทรมมาก ยุคโค้ชละก็สภาพคล้ายๆเหมือนตอนที่โค้ชวังทำมาแหละก็ไปถึงนัดชิงเหมือนกันแต่ว่าก็ไปโดนอินโดนีเซียซึ่งก็มีจุดเปลี่ยนตรงนั้นไปดงใบแดงอะไรก็ว่าไปอีกนะครับคนอาจจะไม่เข้าใจปัญหาในเชิงลึกตรงนี้ของพี่วังเนี่ยถ้าพูดถึงตรงนี้ เอาแค่ไทม์ไลน์เดียวกันเนี่ยในช่วงเวลาของการเตรียมทีมU23เนี่ยนักกีฬายังไปกับสโมสรกับทีมชาติอยู่เลยอันนี้ก็เป็นข้อตกลงผมคงไม่ได้เอามาอ้างเพราะว่ามันจบไปแล้วเราไม่ได้แชมป์ในเมื่อเราเลือกวิธีการแบบนี้ เราต้องรับให้ได้เว้ย เราต้องรับให้ได้สิ่งหนึ่งที่จะมาแก้คืออะไรป่ะผมจะไม่บอกให้ไปปรับเรื่องของการหยุดลีกผมจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างที่จะช่วยให้การตัดสินใจครั้งนี้มันยังเป็นต่อไปในระบบสากลเหมือนที่ชาติอื่นเขาทำกันแต่ คุณต้องมีสตาฟโค้ชในการดูแลฟื้นฟูร่างกายนักบอลให้ได้มากกว่านี้ครับไม่ใช่ถึงเวลาบอลเตะเสร็จปุ๊บแม่งลงสระกันยอกแยกยอกแยกกันเห็นไหมมันมีคนช่วยกันอ่ะเข้าใจครับนักกีฬามันก็มีวินัยอยู่แต่มันไม่เพียงพอครับมันต้องมีสตาฟโค้ชที่จะไปแยกดูนักกีฬากินยังไงนอนยังไงกล้ามเนื้อแต่ละคนให้เหมือนกันมันไม่ใช่ลงสระพร้อมกันทุกคนแล้วมันจะฟื้นฟูร่างกายได้แล้วคุณมีเวลาจาก15ไป18นัดชิงคิดดูเกมมาเลเซียคือแม่งยอมโดนด่าไม่เล่นเพื่อเก็บแรงไว้อะมาเจอเวียดนามบทยังยุบเลยอันนี้คือเรื่องหลักๆนะครับที่ต้องกลับไปคุยกันว่าถ้าจะหยุดลีกมันก็คือการแก้ปัญหาเดิมๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มสตาฟ คุณก็ต้องเลือกเอาว่าแบบไหนมันดูแล้วมันโอเคกว่าซึ่งผมคิดว่า ผมยังเห็นด้วยกับแนวทางแบบนี้ที่ไม่ต้องหยุดครับผมเชื่อว่านักบอลเรามันโอเคแต่มันต้องคุยชัดว่าถ้าจะปล่อยมาแล้วก็ปล่อยมาเลยนะครับปล่อยให้มาแล้วใช้งานเลยเพียงแค่มันกักในรอบนี้คือมันปล่อยปุ๊บเนี่ย แล้วมันสามารถกลับสโมสรได้เพราะว่าไทยเป็นเจ้าภาพไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยไปที่มาเลเซียครั้งหน้าเนี่ยคุณบินไปกลับค่าตั๋วเครื่องบินคุณอาน ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นก็ต้องเอานักกีฬาให้แล้วจบทัวร์นาเมนต์แล้วค่อยเอากลับมาสโมสรฉะนั้นมันก็จะมี2อย่างคือชุดเต็มหรือชุดไม่เต็มโค้ชก็จัดการกันเอาครั้งนี้มันก็แบบดูครึ่งๆกลางๆเหมือนได้ชุดเต็มมาแต่เป็นชุดเต็มที่สภาพร่างกายเราก็เล่นแบบคุมได้ก็จบคุมไม่ได้ก็เป็นแบบนี้ถ้าให้เปรียบเทียบกับสโมสร มันคือแบงคอกยูไนเต็ดครับแบงคอกที่ถ้ากูเล่นแล้วมีแรงเนี่ยมาเถอะเจอได้อาจจะไม่ถึงขนาดว่าโหเหนือชั้นมากแต่ ครองเกมอยู่ถ้านำก่อนเนี่ยปิดได้แต่ถ้าเกิดว่าแรงไม่มีสภาพมันก็ไม่ต่างกันฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือ choice ต่อไปในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายมันไม่ได้ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าก็ต้องกลับมาคุยกันละนะครับว่าจะทำยังไงเพื่อให้เราทำทีมแล้วมันเห็นทิศทางว่าเป้าหมายของเด็กชุดนี้มันเหลือทัวร์นาเมนต์นี้แล้วส่งต่อปุ๊บเดี๋ยวต้องไปชุดใหญ่แล้วเพราะว่าเด็กชุดนี้มันก็มีบางคนที่ไปคัดโอลิมปิกสมัยหน้าแต่เราไม่ต้องหวังไกลหรอกครับเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนในเวทีอาเซียนเรายังไม่รอดเลยเราจะไปแก้ตัวในเอเชียยังไงคนก็จะบอกว่าเอเชียไม่ได้สนใจหรอกแรงกระเพื่อมมันไม่เท่าซีเกมเห็นไหมก็กลับมาเรื่องเดิมคือบางคนบอกว่าก้าวข้ามซีเกมมองผ่านไปเลยไม่ต้องสนใจแต่ผมเห็นนะพอไม่ได้แชมป์รับกันไม่ได้หมดผมเองเนี่ยยังรู้สึกเลยว่า น่าเสียดาย คือรู้แหละว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นมันก็เปลี่ยนความคิดละ ไม่เป็นไรเว้ยเดินหน้ากันใหม่แล้วฟุตบอลมันก็สู้นะครับมันก็พยายามทุกคนแหละผมเห็นแบบโอ้โหมันเดินกันแทบจะขาลากแต่มันก็ยังวิ่งยังเอาในทุกจังหวะแล้วมันก็มีที่เกือบได้ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีโอกาสที่พอเราได้ยิงบ้างแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้าเหมือนที่เวียดนามเขายิงซึ่งจะบอกว่าเวียดนามไม่คมเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่นะหลายจังหวะเนี่ยมันก็มีที่เราควรจะโดนไปก่อนนั้นด้วยที่ไม่ใช่ 3-2 นะครับฉะนั้นก็ต้องยอมรับทุกอย่างของที่มันเกิดขึ้นในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอย่าไปโทษใครเลยครับมันต้องโทษตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการตกลงกันจนมาถึงผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วก็มาไล่แก้โดยที่อย่าไปแก้เรื่องเดิมนะครับโค้ชเนี่ยคุณเปลี่ยนไปเห็นไหมอย่างบอลหญิงคุณก็โดนมาแล้วเปลี่ยนจากอีเคดะมาเป็นโค้ชหนึ่งก็ไม่ได้เหรียญทอง ครั้งนี้โอเคคุณเปลี่ยนจากกายะมาเป็นโค้ชวังมีไทม์ไลน์ที่ดูดีเป็นกราฟขาขึ้นอยู่แต่มา drop ที่ซีเกมการแก้ปัญหาคือคุณประเมินแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็เดี๋ยวรอทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วกันนะครับว่าจะ หาบทสรุปในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในเดือนมกราคมเนี่ยใกล้ๆเนี่ยจะทำกันยังไงเพราะว่า ผ่านทุกจุดมาหมดแล้วนะครับการเปลี่ยนโค้ชไม่ได้ช่วยอะไรนี่คือคำตอบที่ชัดเจนแต่ไม่ได้หมายความว่าโค้ชวังออกไม่ได้นะครับถ้าเห็นว่าไม่โอเคจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ผู้บริหารผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่จุดจบไม่ใช่ทางออกมันต้องเอาปัญหามากองรวมมันก่อนแล้วดูว่าโค้ชจัดการได้ไหม ถ้าคิดว่าจัดการไม่ได้เอาใครมาจัดการเดี๋ยวค่อยว่ากัน2นะครับไม่ว่าคุณจะมีเงินมหาศาลเท่าไหร่ก็ตามนะครับรอบชิงซีเกมเนี่ยผมได้ข่าวว่าตอนที่ โดนตีเสมอหรือว่าช่วงที่เรานำอยู่เนี่ยนะครับมีการประกาศเลยว่าจะอัดฉีดเพิ่ม2ล้านนะครับเงินมากองอยู่ตรงหน้าแต่ถ้าเราไม่เหนียวว่าเขาไม่มีปัญญาเอาเงินครับดังนั้นสิ่งที่ต้องมาคิดกันคือเอาเงินตรงนั้น ไปจ้างสตาฟไหมเอาเงินตรงนั้นนะครับไปทำยังไงที่ทำให้เราได้พัฒนานักกีฬาที่ดีกว่านี้ในรุ่นอื่นๆนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมอยากแค่สื่อสารนะครับในมุมแฟนบอลคนหนึ่งแล้วกันแล้วก็เสียใจจริงๆนะครับกับน้องๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนโค้ชวังเองก็มีความผิดพลาดอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าได้แชมป์เราคงจะบอกว่าโอ้โหสุดยอดไม่ธรรมดา ฟุตบอลมันเป็นแบบนี้แหละนะถ้าสมหวังมันก็คนละแบบกันครึ่งแรกเลยผมว่าไม่มีใครว่าโค้ชวังถูกป่ะโอ้โหคงเป็นเหมือนพระเจ้าอ่ะพอโดนตีเสมอโดนแซงอ้าวแน่นอนกระแสกลับด้านแต่ว่าต้องชัดเจนแต่แรกนะครับถ้าเลือกจะชมแล้วก็ต้องชมถ้าเลือกจะด่าแล้วก็ต้องด่าไปให้สุดแต่สุดท้ายไม่ว่าใครจะทำยังไงก็ตามขอให้มีเหตุผลนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าต้นตอของปัญหามันคืออะไรครับ
อยากฝากอะไรถึงสมาคมไหมครับ
ผมว่ามันก็คงท้าทายอีกเหมือนเดิมนะเวลาเจอช่วงวิกฤตสมาคมจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าปกติแล้วเวลาเจอวิกฤตเนี่ยก็บริหารวิกฤตให้เป็นวิกฤตยิ่งกว่า นะครับไม่เคยทำวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยดังนั้นเนี่ย ผมว่านายกควรจะออกมาไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาร้องไห้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับเช่นเดียวกันกับฝ่ายเทคนิคซึ่งแน่นอนผมเคารพทุกท่านนะอาจารย์หลังชันวิทย์นะครับหรือแม้แต่ว่าอย่างพี่ตุ๊กเองนะคุณเปียพงษ์ผิวอ่อนที่อยู่เนี่ยคือในแง่ของการปลดโค้ชเนี่ยผมยังเชื่อว่าเทคนิคมีอำนาจอยู่แค่นิดนึงที่เหลืออยู่ที่ข้างบนหมดมันต้องคุยกันแล้วครับแล้วผมว่ามันต้องออกมาเผชิญหน้ากับปัญหาในช่วงนี้ คนจะด่าก็ด่าไปเลยครับแต่มันต้องดูว่าใครด่าแบบมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลดังนั้นเนี่ยผมเสนอว่าการออกมาปุ๊บเนี่ยแถลงข่าวแล้วก็พูดไปเลยครับว่าแนวทางหลังจากนี้เราจะเดินไปข้างหน้าคือแก้ปัญหายังไง ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บแล้วแพ้ไปแล้วนะครับด่าไปก็เท่านั้นเพราะว่าคนด่ามันก็มีเยอะแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้เห็นนะว่าเราพร้อมจะแก้ปัญหาจริงๆไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็พอเวลามันดีปุ๊บเราก็เอาแต่ข้อดีมาพูดแต่เวลาเสียเนี่ยเราไม่เคยอยู่ข้างคนทำงานเลยนะทุกๆคนนะฟุตบอลโค้ชสตาฟอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดลงโทษกันอีกมันแค่ถูกใจในช่วงเวลานี้ปลด เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อเดี๋ยวชิงแชมป์เอเชียมาอ้าวคนใหม่ทำดีโอเคไปทำไม่ดีปลดวนอยู่เท่านี้ครับฉะนั้นเอาแนวทางมาคุยกันนะครับประกาศออกมาชัดเจนเลยไม่ต้องแถลงข่าวโดยออกมาพูดก็ได้เขียนออกมาเหมือนตอนเขียน7ข้อที่บอกว่าปลดอิชิอิเพราะอะไรให้มันมีประโยชน์กว่านั้นเขียนมาเลยว่าจะทำอะไรกับฟุตบอลเยาวชนนะครับเหมือนตอนที่ไปแถลงข่าวโค้กคัพแล้วก็โอ้โห มันดูแบบ สะพรึงมากเลยสุดท้ายตอนนี้ยังไม่เริ่มจัดเลยนะครับเพราะผมก็รู้ว่ามันมีปัญหาด้วยนั่นมันต้องเคาะอะไรกันอีกเยอะเอาเงินอัดฉีดที่มีที่เคยให้ทุกๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าท่านมีความจริงใจกับฟุตบอลไทยแล้วท่านมีเงินมากมายที่พร้อมจะทำอะไรได้มากกว่าเงินอัดฉีดด้วยเก็บเงินอัดฉีดตรงนั้นมาวางระบบฟุตบอลไทยหลังจากนั้นท่านจะฉีดแบบสบายใจ บอลไทยยังมีระยะห่างจากอาเซียนได้แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วเพราะว่าเราเลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เราเลือกที่จะแบบสุกเอาเผากินมาตลอดแล้วก็คิดว่าเฮ้ยโค้ชจะเปลี่ยนทุกอย่างได้โค้ชจะเนรมิตให้ผลการแข่งขันนั้นมาได้เวียดนามเองมันก็มีช่วงล้มถูกไหมครับก่อนเปลี่ยนผ่านจากพาฮังซอมาเป็นทุซิเย่มันก็แย่ กลับมาเป็นคิมซังซิกแรกๆมันก็ไม่ work นะเวียดนามเขาก็ไล่เหมือนกันสุดท้ายมันก็ตั้งลำกันมาได้แต่ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยถามว่าเขาเหนือกว่าเราไหมเขาไม่ได้เหนือกว่าเรา มากขนาดนั้นแต่เราเองมากกว่าที่แพ้ภัยตัวเองการแก้เกมของเราโค้ชวังก็แน่นอนมันก็มีผลอยู่แล้วล่ะครับที่ต้องไปรับผิดชอบรับทราบกันตรงนั้นแต่ว่าคุณจะเดินหน้าไปยังไงในมุมของคนที่รู้ปัญหามากกับแฟนบอลรู้ปัญหามากกับผมด้วยซ้ำไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น แก้ปัญหาได้ถูกหรือเปล่าล่ะถ้าแก้ปัญหาได้ถูก ก็เอาแนวทางนั้นออกมาคุยกันแล้วก็เดินหน้าแบบอดทนกล้าที่จะพูดในสิ่งที่มันควรต้องทำได้แล้วครับ